ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาจัดรถไฟฟ้าอีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าช่วงนี้นี่ ORA Good Cat นี่เข้ามาเยอะมากๆเลยคันนี้มาอีกแล้วนะครับผมสีน้ำตาลแบบนี้นี่สตาร์ทรถทิ้งไว้ให้แล้วด้วยนะครับผมจะได้ดูกับภายในกันอย่างชัดเจนนะคุณผู้ชมนะสีน้ำตาลสวยๆอย่างนี้ผมบอกเลยว่า Good Cat นะเป็นรถที่ผมชอบมากเวลาข้างนอกเขาสีอะไรเนี่ยข้างในเขาจะเป็นโทนเดียวกันนะคุณผู้ชมนะมันจะคุมโทนแบบสวยมากๆเลยแล้วก็คันนี้นะครับผม ORA Good Cat วันนี้ร้านเรานะครับผมร้านเรานะครับผมเริ่มต้นประมาณ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะออปชั่นแน่นๆท่านผู้หญิงคนไหนนะคุณผู้ชมนะชอบรถน่ารักน่ารักนะคุณผู้ชมนะน้องแมวเหมียวแบบนี้จัดได้เลยนะคุณผู้ชมนะมันไล่กันดูดีกว่าว่ามีออปชั่นอะไรกันบ้างนะคุณผู้ชมนะนี่มาดูไฟหน้ากันก่อนนะครับผมดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะตอนนี้เป็น Daytime Running Light นะครับผมอ่านี่เป็น Daytime Running Light ไฟไฟของเขาเนี่ยเป็นไฟ projector lens แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะสวยๆอย่างนี้สีน้ำตาลนะคุณผู้ชมนะสีน้ำตาล two-tone นะครับผมข้างล่างเป็นสีน้ำตาลอ่อนข้างบนเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสามารถชาร์จแบตได้จากจุดจุดนี้เลยคุณผู้ชมนะมี เอ ซี ดี ซี ชัดเจนนะครับผมเปิดได้อย่างนี้เลยอ่าสวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะเอามาดูที่กระจกมองข้างกันก่อนนะครับผมกระจกมองข้างสีน้ำตาลเข้มนะครับผมสีเดียวกับตัวรถที่เป็นส่วนของด้านบนนะเป็น two-tone นะครับผมอ่ามีกล้องมองรอบคันให้อ่าแล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างจัดให้ด้วยแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะมาดูที่ส่วนของด้านท้ายกันก่อนนะคุณผู้ชมนะผมอยากจะบอกว่าคันนี้นะเป็นรถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทรงแฮชแบ็กห้าประตูนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะมีมีกล้องด้านหลังจัดมาให้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังจัดให้เลยนะครับผมค่าย จี ดับเบิลยู เอ็ม จัดส่งเข้าประกวดนะคุณผู้ชมนะ ORA Good Cat ห้าร้อย Ultra แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะข้างหลังนะครับผมมีความลึกอยู่ระดับหนึ่งสามารถเก็บของได้นะคุณผู้ชมนะเบาะของเขาเนี่ยสามารถพับกันได้แยกกันซ้ายขวานะคุณผู้ชมแอร์เย็นมากสตาร์ทรถทิ้งไว้สวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะสามารถพับ เก็บของอะไรได้แบบเยอะมากๆตรงนี้สามารถถอดออกได้นะคุณผู้ชมนะถ้าสมมติว่าของมันสูงนะคุณผู้ชมนะฝาหลังของเขามีโช้คไฮดรอลิกจัดให้แบบนี้สองฝั่งเลยนะคุณผู้ชมนะก็ปลอดภัยนะครับผมแล้วก็เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบหมดนะคุณผู้ชมนะเดิมๆแบบนี้เลยใครอยากได้รถ Good Cat นะคุณผู้ชมนะทรงดีๆปีใหม่ๆแบบนี้ราคาถูกๆแบบนี้ผ่อนถูกๆแบบนี้จัดได้เลยนะคุณผู้ชมนะนี่เห็นไหมมีไฟเบรกตัวที่สามจัดให้ด้วยอ่ายาวๆแบบนี้เลยหรูหรามากๆเดี๋ยวลองไปดูข้างในกันดีกว่าข้างในของเขานะครับผมผมบอกเลยว่าใหม่มากๆหรูหรามากๆเห็นไหมข้างนอกสีน้ำตาลนะคุณผู้ชมนะข้างในก็เลยเป็นโทนสีเบจแบบนี้นะครับผมสีน้ำตาลเข้มตัดกับสีน้ำตาลอ่อนไม่ใช่สิเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีครีมนะคุณผู้ชมนะสวยๆอย่างนี้คุมโทนมากๆเลยคอนโซลเขาเนี่ยเป็นสีน้ำตาลหมดแล้วนะอ่าเป็นสีน้ำตาลเป็นกำมะหยี่นะคุณผู้ชมนะหนังแบบเรียบๆลื่นๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะสวยมากเป็น two-tone นะครับผมข้างล่างนี่จะเป็นสีครีมส่วนข้างบนนี่จะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมปุ่มอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะ อ่าสามารถกดได้นะครับผมสามารถสั่งการได้จากจุดนี้เลย จอของเขาค่อนข้างที่จะยาวมาก จุดเด่นของออร่าเลยนะคุณผู้ชมมาจอยาวๆอย่างนี้เป็นจอ แอล ซี ดี ยาวๆอย่างนี้ touch screen ได้นะคุณผู้ชมนะไมล์เป็นดิจิตอลหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเกียร์ของเขาเป็นเกียร์หมุนนะครับผมเป็นเกียร์แบบกระดุมนะครับผมอ่าเป็นออโต้เรียบร้อยนะครับผมมีเบรกมือไฟฟ้าจัดให้ด้วยนะครับผมในส่วนส่วนนี้สามารถชาร์จแบตได้นะอ่าสามารถเก็บของได้เยอะมากดูดิคุณผู้ชมนะมันลึกมากแล้วก็คอนโซลของเขาเนี่ยยกขึ้นมาสูงพอสมควรเลยสามารถเก็บของได้อีกด้วยนะคุณผู้ชมนะ จุดจุดเนี้ยอ่าสามารถชาร์จแบตได้นะ สามารถชาร์จแบตได้นะคุณผู้ชมนะเอามือถือมาวางชาร์จแบตได้ หรือใครสะดวกที่จะชาร์จแบตกับเสียบเสียบสาย ยู เอส บี เนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันอ่าเบาะหนังเรียบร้อยนะครับผม two-tone นะคุณผู้ชมนะสีน้ำตาลกับตัดกับสีครีมแบบนี้พวงมาลัยก็เป็นสีน้ำตาลกัดตัดกับสีครีมนะครับผมเป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะดูดิอ่ามี cruise control จัดให้ในจุดจุดนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนะมี cruise control จัดให้ด้วยนะครับผมสวยมากสวยมากเบาะไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะเบาะไฟฟ้าจัดให้นะครับผมนี่ข้างหลังข้างหลังของเขาค่อนข้างที่กว้างนะคุณผู้ชมนะนี่เบาะพับได้อ่าเบาะพับได้ มีที่พักแขนจัดให้อ่าวางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับผมกว้างขวางนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดู นี่ก็สบายนะครับผมเข่าไม่ติดนะคุณผู้ชมนะนั่งข้างหลังเนี่ยนั่งได้เลยนะคุณผู้ชมนะอ่าตัวนี้สามารถชาร์จแบตได้นะ มีสลูปให้ด้วยนะ ใหม่ๆ อย่างนี้เลยเปิดได้นะคุณผู้ชมนะไหนๆก็สตาร์ทรถแล้ว ลองเปิดให้ดู นี่หรูหรานะคุณผู้ชมนะหรูหราเปิดได้สุดเลยนะคุณผู้ชมนะหรือจะเปิดมากกว่านี้ก็เปิดได้นะ นี่ก็จะเปิดออกมาอีกระดับหนึ่งนะคุณผู้ชมนะสี่แสนกว่าบาทคุณผู้ชมนะสี่แสนกว่าบาทนี่รถรถคันนี้นะราคาถูกมากๆราคาถูกมากๆวันนี้จัดโปรให้นะคุณผู้ชมนะสำหรับใครที่มาจากคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะใครที่มาจากคลิปนี้จัดโปรให้แบบนี้เลยนะครับผมสีน้ำตาลแบบนี้ที่จริงมีหลายสีนะตอนนี้ยกทัพมาหลายสีมากสีน้ำตาล สีขาวสีดำสีเขียวพิตาจิโอผมก็มีให้นะคุณผู้ชมนะ ราคาเริ่มต้นประมาณ สี่แสนกว่าบาทออปชั่นจัดเต็มแบบนี้ใครอยากได้ Good Cat นะคุณผู้ชมนะ ผมทิ้ง contact ไว้ในส่วนของด้านล่างนี้แล้ว ถ้าสนใจกดหัวใจกดแชร์แล้วพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ ORA Good Cat ได้เลยนะจ๊ะ